สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากิน หมกปลาซิว ปีนี้ใครได้กินบ้างยัง หมกปลาซิวเนี่ย อืม อื้อหือ ได้กินสมใจเลยวันปีนี้ กินข้าวเหนียว มีปลาหมึกด้วยนะ ปลาหมึก ไม่ต้องทอดเอง แรดิชด้วย อืม ได้กินปลาซิวสมใจเลย ได้กินปลาซิวสมใจปีนี้ ใครยังไม่ได้กินต้องกิน เรื่องต้องรีบกินนะ เพราะว่า ปีละครั้ง มันต้องเป็นหน้า หน้านาเสร็จละ แต่พัทยาเห็นเห็นตลอดทั้งปีนะ เขาเลี้ยงหรือเปล่านะเขาไม่รู้ แต่ถ้าบ้านเราอะ หน้า หน้าข้าวที่ตั้งรวงข้าว ตั้งท้องอะเนาะ แล้วก็ น้ำหลากอะโอ้ยปลาซิว อร่อยตอนนั้นอะ ช่วงนี้ก็อร่อย ช่วงข้าวใหม่ปลามัน อันนี้เรดิช อืมอร่อย อืมปลาซิว อืมอันนี้ตัวใหญ่ ให้ดูนะ อืม อืม ถูกใจมาก ถูกใจมากเลยเนี่ย ปลาหมึกด้วย เหนียวปลาหมึกเหนียว แต่ว่า เขามีลูกโดดด้วยนะ ใส่ในนี้อ่ะ แต่ใส่น้อยอ่ะ อร่อย อืมอืม ปลาซิวนี้ตัวใหญ่ อืม เขาทรงเครื่องเขาปรุงรสอะไรเสร็จแล้วเขาก็มาหมก ใส่ผักชีลาว เนี่ย อืม โอเค ขออนุญาตกินข้าวกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า